การดำเนินงานกศน.ปักหมุดเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาสของสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง โดยใช้โมเดล สมาร์ทตรัง และกลยุทธ์ รุกถึงที่ลุยถึงถิ่น ด้วยการทำงานเชิงรุกค้นหาคนพิการถึงบ้านดำเนินการอย่างเป็นระบบทุกขั้นตอน ปฏิบัติงานตามวงจรคุณภาพ PDCA โดยมีการประชุมวางแผนและมอบนโยบายให้กับสถานศึกษาในสังกัดดำเนินการจัดเก็บข้อมูลตามที่ได้รับมาจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ปฏิบัติการลงพื้นที่สำรวจและปักหมุดโดยครูผู้สอนคนพิการและครูกศน.ตำบล ลงพื้นที่สำรวจและปักหมุดดำเนินการจัดทำข้อมูลผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสในระบบคาเปอร์และสรุปผลการขับเคลื่อนการปฏิบัติการส่งต่อข้อมูลความต้องการของกลุ่มเป้าหมายคนพิการไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วม ผลจากการดำเนินงานส่งผลให้สำนักงานกศน.จังหวัดตรังสามารถนำข้อมูลผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสเข้าระบบได้อย่างถูกต้องสมบูรณ์ครบถ้วนปักหมุดทุกบ้านเพื่อจัดการศึกษาและการเรียนรู้ให้กับผู้พิการผู้ด้อยโอกาสนำเข้าระบบสถานศึกษาอย่างเหมาะสมตามความต้องการจำเป็นและสามารถศึกษาต่อในระดับสูงขึ้นเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาซึ่งที่ผ่านมาสำนักงานกศน.จังหวัดตรังได้ขับเคลื่อนนโยบายด้านการศึกษานอกระบบสำหรับคนพิการ การสร้างและส่งต่อแรงบันดาลใจแก่นักศึกษาคนพิการที่เข้ามาอยู่ในระบบกศน.ให้ถูกบ่มเพาะด้วยความรักและแรงบันดาลใจของครูทำให้เด็กก้าวข้ามคำว่าพิการหรือด้อยโอกาสจนประสบความสำเร็จรวมถึงเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนที่กำลังท้อแท้หรือมีความยากลำบากในชีวิต
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววันดีสีดำ อายุ 49 ปีค่ะ ก็อยู่กับบ้านค่ะไม่ได้ไปไหน ไม่เคยได้ออกไปไหนไปข้างนอก อยู่แต่กับบ้าน แล้วก็ไปเจอกับพี่วิวแล้วก็ได้ไปส่งของที่ร้านกนิษฐา เขามีกลุ่มคนที่จะไปเรียน แล้วพี่วิวก็ชวนไปเรียนอยู่ที่กลุ่มตักหมวกบ้านหนองยวน ตอนที่เรียน ก็ มีครูเอ็กซ์อะค่ะ รู้จักกับครูเอ็กซ์ครูเอ็กซ์ก็ติดต่อให้ไปเรียนที่กศนกศนก็เอาเนี่ยแหละค่ะมันเรียนมาเอาไหมมาให้เรียนด้วยเรียนเพิ่มเติมคือแต่ก่อนก็ทำอยู่แบบนี้ไม่มีอุปกรณ์กศนก็เอามาเสริมให้ดีมากเพราะทุกอย่างนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากกศน ตำแมสเนี่ยค่ะขายอยู่เล็กๆน้อยๆอยู่ที่บ้าน ตอนที่ส่งอยู่ก็ 5,000 ถึง 6,000 ต่อเดือน ตอนที่มีตลาดส่งอะตอนนี้ก็ไม่ได้แล้วครับได้ไม่กี่บาทบางวันก็ไม่ได้ไม่บางเดือนก็ไม่ได้เลยข้อคาดหวัง อยากจะมีตลาดส่งอะค่ะคาดหวังว่าอยากจะมี อาชีพนี้เลี้ยงตัวเอง เพราะทำอย่างอื่นไม่เป็นไปไหนก็ไม่ได้ ถ้าเป็นไปได้ก็จะทำแบบนี้อยู่ที่บ้านแล้วก็ส่ง มีตลาดรองรับแบบนี้ค่ะ ก็ภูมิใจค่ะที่ มีอาชีพเป็นของตัวเอง แล้วก็ดูแลตัวเองได้เลี้ยงตัวเองได้ ค่ะก็ฝากผลิตภัณฑ์นี่แหละค่ะ ก็ติดต่อมาได้เลยค่ะจะสั่งส่งให้ทาง Facebook ก็ได้ค่ะวันดีสีดำชื่อภาษาไทยเลยค่ะและก็ทางกศน มีกลุ่มตักหมวกบ้านหนองยวนก็ได้ค่ะ
สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง ได้นำนโยบายไปปฏิบัติอย่างเข้มแข็ง จนเกิดผลสัมฤทธิ์ในการสร้างโอกาสอย่างเท่าเทียม ยกระดับคุณภาพการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ให้กว้างขวาง ทั่วถึง มีคุณภาพ ตอบสนองความต้องการของผู้เรียน สามารถนำความรู้ไปใช้ในการพัฒนาตนเอง และการมีพื้นฐานอาชีพตามความสนใจ และความถนัด ตอบโจทย์วิถีชีวิตยุคใหม่